รอบที่3ปี69แล้วคนเยอะมากนะรอ BTS จาก5แยกลาดพร้าวมาเกษตรอะชั่วโมงนึงคือพี่คือมันเยอะเกินไปเปล่า ไหนร้านชำอ่ะ
กับดิฉัน MC เอิร์ธสันติวันขจร
ทุกคนคือร้อนมาก คือเราร้อนมากจริงๆวันนี้เรามากับใคร
ร้อนมาก
ถามว่ามากับใคร
มากับน้องรัน
นี่คนนี้ชื่ออะไร
มากับมอส
มันคือผงถั่วคารินาโกะ มันมีขายสำเร็จรูปบ้านเราก็มี นี่อันนี้ อร่อยอันนี้อร่อย นี่
อยู่ที่เดิม
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยไหม
อร่อย
กิน กินแล้วเหรอ
ไปค่ะโกโก้บิวตี้ค่ะสวยครบจบที่เดียวและหน้าคุณตาผมดูแลแบบมืออาชีพด้วยผลิตภัณฑ์สารสกัดจากมะพร้าวค่ะเล็กแซ่บอยากแซ่บต้องเล็กเล็กแซ่บเก้าแรก
อ๋อจำได้ละ I'm sorry
จูนหน่อยจูนหน่อย อยู่บริเวณลานจอดรถสนามอินทรีย์
รอยำหมูกรอบ มากวันนี้ เป็นวันรองสุดท้ายที่คนเยอะที่สุดในโลก
มันสุกร์หลังเลิกงาน
เยอะแบบร้องขอชีวิตนะทุกคน คือเยอะมากไปกินร้านนี้ นี่ทุกคนตามมาร้านนี้ คนเยอะมากเกษตรแฟร์ปีหน้า ไม่มาแล้วนะไม่ไหวแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว ของเราจบแล้ว วันนี้เรารีบมาก บ๊ายบาย เฮ้ยทำไมทำหน้าไม่มีอารมณ์เลยอ่ะ